จับเวลานะครับว่ากี่วินาทีนะครับเฮ้ยเฮ้ยโอ้ยไม่ถึงนาทีครับพี่แล้วได้ทีเดียวสภาพเลย Meta AI ตอนนี้มันอัปเดตนะครับเมตาคือของ Facebook Facebook ก็คือ Facebook ที่เราเล่นกันอยู่ทุกวันเนี่ยมันมีแอป ตัวหนึ่งนะครับชื่อว่า Meta AI ครับ Meta AI เนี่ยมันพัฒนามาสักระยะหนึ่งแล้วครับแต่ล่าสุดเนี่ยที่มันอัปเดตมานะครับทำให้เราสามารถสร้างรูปสร้างคลิปวิดีโอได้เร็วมากๆภายในไม่ถึง1นาทีนะครับซึ่งหนึ่งนาทีจริงๆคืออยากให้ทุกคนลองใช้ดูนะครับทุกคนสามารถใช้ได้ทั้งในมือถือนะครับมือถือเราไปดาวน์โหลดแอปนะครับชื่อว่า Meta AI นะครับ Meta AI ลองดาวน์โหลดดูมันจะเป็นแบบนี้ Meta AI เข้าไปที่ a p p Store นะครับแล้วเซิร์ชคำว่า Meta AI. นี่ m e t a a i ตัวนี้นะครับกดรับได้เลยนะครับพึ่งๆดาวน์โหลดโชว์เลยมาเรียบร้อย Meta AI ตัวนี้นะครับใครที่แบบอยากจะได้นะครับก็สามารถไปดาวน์โหลดในแอปก็ได้หรือจะใช้ในเว็บนะครับในเว็บก็คือเว็บนี้นะครับ m e t a ai ตัวนี้เราสามารถเซิร์ชใน Google นะครับ meta.ai แล้วกดเข้าไปสู่ระบบเลยนะครับกดเข้าสู่ระบบเนี่ยมันจะล็อกอินผ่าน Facebook ตอตโนมัตินะครับซึ่ง Facebook ของเครื่องไหนเนี่ยล็อกอินไว้อยู่แล้วนะครับรก็กดเข้าสู่ระบบแค่นี้นะครับเราก็สามารถใช้ Meta AI ในรูปแบบของการใช้ AI ไนะครับใช้ได้แบบเยอะมากๆและเร็วจริงๆตอนนี้แบบแข่งกับ Na โ o b a n a n a เลยที่บอกว่า n a n o b a n a n a ดีเจอเ e t a AI ไไปอะ่ะโอ้โหร้องจากเลยเอาง่ายๆนะลองสร้างรูปดูนะครับง่ายๆคือ t e x t to image นะครับ check to image คือเราสร้างภาพจากข้อความพิมพ์ข้อความไปและได้เป็นภาพเลยนะครับเช่นช่วยสร้างภาพ ผู้ชายกําลังไลฟ์สดขายกระเป๋าอยู่หน้ากล้องด้านหลังฉากมีกระเป๋าผู้ชายอยู่และหน้าตากําลังดีใจอะลองสร้างแบบง่ายๆเลยแบบภาพนี้ง่ายๆไม่รู้ได้หรือเปล่านะลองเอน e r อร์ดูนะครับช่วยสร้างภาพผู้ชายกําลังไลฟ์สดขายกระเป๋าอยู่หน้ากล้องด้านหลังฉากมีกระเป๋าผู้ชายอยู่ และหน้าตากำลังดีใจนะครับลองดูดิจับเวลานะครับว่ากี่วินาทีนะครับลองจับเวลาดูนะตอนนี้นะจะถึงนาทียังเนี่ยลุ้นอยู่เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมาแล้ว มาไหมเนี่ยโอ้ยไม่ถึงนาทีครับพี่พี่น้องนี่ไม่ได้ตัดอะไรเลยนะครับไม่ถึงนาทีได้ภาพแล้วยังรอเลยอะคือทําไมมันรอเนี่ยโอ้โอหรอวะอ่ามีกล้องด้วยอ่ามีกล้องอยู่หน้ากล้องอะนะเราพูดผิดนะ นี่นี่รูปนี้น่าดาเนียนสดนะครับไลฟ์สดขายกระเป๋าแล้วได้ทีเดียวกี่ภาพครับสี่ภาพเลยเฮ้ยมันเหลือจะเชื่อนะครับเหลือจะเชื่ออันนี้คือแค่สร้างภาพไม่ถึงนาทีเราเอาข้อความเพื่อมาสร้างภาพ